ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี FC กับผู้ติดตามกันทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้มาเก็บงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นดอกลำโพง 18 นิ้วยี่ห้อ PA นะครับ ตัวนี้ดอกนี้นะครับที่เห็นนี้เลยนะครับ อาการวอยขาดวอยกระจุยนะครับ ก็ ลูกค้าน่าจะไปซ่อมจากที่อื่นมาแล้วนะครับ ก็มีอาการ วอยไหม้มาเลยนะครับวอยไหม้มานะครับ ก็วอยที่ไหม้เป็นวอยที่ซ่อมมาแล้วเป็นวอยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นวอยจากที่อื่นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่วอยแท้ด้วยนะครับวอยแท้มันจะเป็นปีเนียม นะครับนะถ้าวอยแท้มันจะเป็นปีเนียมนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่อันนี้วอยแท้นะครับ เห็นไหม นี่วอยแท้นะครับ นะ วอยแท้อุ้ยวอยแท้จะเป็นวอยปีเนียมนะครับ แต่วอยที่ใส่มาผมเอาไปทิ้งไว้ด้านนอกนะครับ ผมถอดทิ้งไว้ด้านนอกนี้อุ้ย เหยียบอะไรเนี่ย <coughs> วอยที่ใส่มาเป็นวอยตัวนี้นะครับนะ นี่ อันนี้วอยเทียมนะครับ ไม่ใช่วอยแท้นะครับ ก็อันนี้คือวอยที่ใส่มานะครับ นะ ก็สภาพ <laughs> เรียบร้อยนะครับไม่เกรียมนะครับ ตัวนี้กี่ชั้นเนี่ย2ชั้นเองนะครับนะวอยที่ใส่มานะครับนะ เป็นวอยเบอร์เดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นวอย เกรดบ้านๆนะครับ ไม่ใช่วอยแท้นะครับนะ2ชั้นเองนะครับ ดูลวดดิ ลวดแค่2ชั้นเท่านั้นนะครับนะ ลวด2ชั้นเท่านั้นนะวอยเบอร์เดียวกันเท่ากันแต่ว่าลวดแค่2ชั้นนะครับ เส้นเล็กด้วยนะครับ อันนี้นะเป็นวอยตลาดวอยสเปคต่ำวอยราคาถูกนะครับ ใส่มานะครับ นะแต่วอยแท้ที่ผมจัดมาให้นี้นะครับ วอยแท้แต่เป็น4ชั้นนะครับนะ อุ้ยขอโทษนะครับ มือไปโดนผัก <laughs> นะสังเกตวอยแท้นะครับวอยแท้4ชั้นนะครับนะ นี่วอยแท้เห็นไหม วอยแท้วอยเดิมของเขานะครับ นี่วอยแท้วอยเดิมของเขาเป็น4ชั้นมานะครับ แต่ตอนซ่อมแล้วอะไรแล้วใส่2ชั้นมา <laughs> จากที่อึดก็ยิ่งไม่อึดเลยคราวนี้ ขนาดวอยแท้ยังเสียหายนะใส่วอยเดิมมามันก็ยังพอทนได้ แต่ยิ่งไปใส่วอยสเปคต่ำ <laughs> ก็ไม่เหลือนะครับ ก็อันนี้คือวอยแท้วอยเดิมจากโรงงานนะครับ4ชั้นนะครับนะ4ชั้นเลยนะครับ เป็นวอย วอยของดอกมันเลยนะครับนะของดอกตัวนี้เลยนะครับนะ4ชั้นนะครับ แต่วอยตัวนู้นนะครับ อุ้ยเดินเตะกระป๋องก๊าซเดี๋ยวจะระเบิด แต่วอยตัวนู้นนะครับ ที่ผมถอดออกนะครับ เป็น2ชั้นนะครับโอ้ไม่ต้องออกไปดูแล้วนะครับ <laughs> เห็นเรียบร้อยแล้วนะ โอเค นะครับ ว่ากันต่อนะครับ ใช้กาว กาวติดฝาก็เป็นกาวไม่ใช่กาวดีกว่าเป็นซิลิโคนนะก็ที่ติดหมวกมาเนี่ยเป็นซิลิโคนติดกระจกสีดำๆนะครับไม่ใช่กาวอีพ็อกซี่นะครับ เป็นซิลิโคนติดกระจกสีดำผมก็ลอกออกไปนะครับแล้วก็มาเจอแจ็คพอตนะครับข้างล่าง ตรง slider นะครับเห็นไหม ผมเอียงไฟไปให้เลย เห็นหรือยังเดี๋ยวซูมไปให้ นะตอนแรกก็คิดว่าเป็น epoxy ไม่ใช่นะครับ นะไอใสๆขาวๆเนี่ยเป็นกาวยางนะครับเนี่ยเป็นกาวและกาวแท่งเนี่ยนะครับกาวแท่งที่ใช้ ตัว ปืนกาวยิงมานะครับนะ นี่นะครับทดสอบแล้วนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูแย่ให้ดูนะครับนะ เนี่ย นิ่มๆเลยนะครับเนี่ย นิ่มๆเลย นะอุ้ย ไม่เด็กดูดนะครับไม่ได้นะครับผมต้องแก้ใหม่นะครับไม่รู้ไปซ่อมจากใดมาหรือซ่อมกันเองนะครับแต่ใช้กาวผิดประเภทนะครับกาวซ่อมลำโพงต้องเป็น epoxy กับกาวยางเท่านั้นนะครับถ้าติดขอบนะติดขอบติด slider นะครับใช้กาวยางนะครับจะเป็นกาวยาง black นะครับ black หรือจะเป็นกาวยางกราหมากาวยางต่างๆใช้ได้หมดนะครับนะติดขอบติด slider ติดคิ้วเนี่ย แล้วก็ ตรงส่วนของวอยนะครับตรงส่วนของวอยคอยนะครับตรงส่วนของตัวระหว่าง slider กับผ้านะครับต้องเป็น epoxy นะครับ epoxy ต้องเป็น epoxy ติดลำโพงโดยตรงนะไม่ใช่เอาซีเมนต์เหล็กมาติดนะเจอมาบ่อยนะเล่นเอาซีเมนต์เหล็กติดเอาซีเมนต์เหล็ก ลิ้นพันกันขอโทษที <coughs> นะเล่นเอาซีเมนต์เหล็กติดนี่ช็อตเลยนะครับเพราะว่ากาวซีเมนต์เหล็กมันมี ตัวเนื้อกาวอ่ะมันมีการผสมผสานระหว่างผงเหล็กมาด้วยมันทำให้สะพานสองสะพานเนี่ยชนกันช็อตนะ power amp พังเลยนะครับนะเล่นเจอซีเมนต์เหล็กมาเจอกาว10 ตันมาโอ้โห งานเข้าผมเลยต้องมางัดออกอีกอะไรออกอีกโอ้โหแย่เลยนะครับส่วนตรงคอเนี่ยนะครับนะใช้กาวแท่งนี้มาตามที่เห็นเลยนะครับผมต้องเอาออกนะครับเนี่ยตรงคอเนี่ยผมต้องเอาออกแล้วก็ต้องลงกาว epoxy เข้าไปนะครับนะก็ต้องอาจจะต้องดามคอนิดหน่อยนะเนี่ยนะครับใช้กาวผิดประเภทนะครับซ่อมมันเองหรือว่าไปให้ร้านซ่อมมาผมก็ไม่รู้ถ้าร้านซ่อมก็ไม่น่าจะใช้น่าจะซ่อมกันเองหรือเปล่าหรือคนที่ พอจะซ่อมได้แต่ไม่มีกาวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ นะเล่นเอากาวยาง กาวไอ้เนี่ยกาวแท่งนะครับกาวแท่งปืนยิงกาวเนี่ยหยอดมาตรงคอเนี่ยไม่ได้นะครับต้องออกใช้ epoxy โดยตรงนะครับต้องเป็นกาวซ่อมลำโพงโดยตรงอย่างผมเนี่ยผมก็จะมีนะครับผมจะซื้อมานะครับเห็นไหม กาวซ่อมลำโพงนะครับนะกาวซ่อมลำโพงเลย นะมี A กับ B นะครับนะ A กับ B ต้องใช้กาวของมันโดยตรงนะครับนะ ในส่วนหนึ่งที่ต้องแก้ไขนะครับนะ ขออนุญาตเอาไฟกลับที่เดิมก่อน โอเค นะก็ ดอกเนี้ยเจออาการสาหัสมาเยอะนะครับวอยที่ใส่มาก็อย่างที่บอกไปนะครับจูบอกก่อน วอยที่ใส่มานะครับก็เป็นวอยตลาดนะครับ2ชั้นเท่านั้นนะครับนะวอยเดิม4ชั้นนะครับยังเปิดร่วงและถ้าเราลดสเปคลงไปนะลดสเปคถอยหลังลงไปใส่2ชั้นก็ไม่ต้องถามนะครับร่วงแน่นอนนะครับรับประกันถ้าใส่ก็ต้องใส่ดีกว่านะครับ4ชั้นนะครับที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับร้อยเดิมหรือดีกว่านี้ก็ได้วอยโมคือวอยพันที่ลวดใหญ่กว่านี้นะครับ4ชั้นเนี่ยมันก็จะอึดขึ้นนะครับนะถ้าเป็นไปได้ก็ถ้า หาไม่ได้ก็ใส่วอยเดิมโรงงานดีกว่านะครับหรือที่ดีกว่าที่เรียกว่าวอยโมนะครับวอยโมคือเขาใช้เส้นลวดที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะอึดขึ้นนะครับแต่ก็ต้องดูร่องด้วยว่า ร่องของวอยเนี่ยมันใส่ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมลงวอยเดิมนะครับนะลงวอยเดิม4ชั้นนะครับแต่วอยที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นวอยตลาดวอยราคาถูก2ชั้นนะครับรับประกันไม่เหลือแน่นอนนะครับ <laughs> นะเปิดได้ไม่ยาวแน่มีพังกันแน่ๆมีช็อตนะครับตามที่เห็นนี้เลยที่เห็นนั้นเลยนะครับนะ ก็ นะส่วนเรื่องวอยคอยที่เจอนะแล้วก็ เรื่องกาวที่ติดมาก็เจอนะครับเป็น ชุดด้านบนเนี่ยที่ติดหมวกใช้ซิลิโคนติดกระจกติดมานะครับ <laughs> นะผมก็ลอกออกไปเนี่ยลอกกระดาษลอกไปแต่ต้องดามคอให้นะลอกออกไปนะครับนะก็เอาออกง่ายเพราะว่ามันไม่ติดกับเนื้อกระดาษและพวกไอซิลิโคนนะครับนะ มาดูด้านล่างตรง slider ที่เห็นนี้โอ้โหตรง slider ก็ผ้ากระดานเอากาว จริงๆผมว่าน่าจะคอขาดหรือคอหลุดเนี่ยเขาก็เลยไม่ใช้อีบ็อกซี่ดามมาก็เลยเล่นเอากาวเนี่ย ดามมาก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> นะเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายที่เจอกับดอกนี้คือซุดนะครับนะอาการซุดนี้ผมดึงขึ้นมาให้แล้วนะครับคือลำโพงเนี่ยซุดลงไปคือถ้าอันนี้คือ center มันได้แล้วคือ center มันได้ก็คือ slider มันจะเรียบเลยมันจะไม่ย่อนลงไปคือที่ผมเจอคือ slider มันย่อนลงไปข้างล่างนี้เนี่ยกดให้ดู เนี่ยมันย่อนลงไปข้างล่างนี้เนี่ยนี่คือเรียกว่าซุดเนี่ยซุดอาการซุดจะย่อนไปข้างล่างนี้เนี่ยซุดอย่างนี้นะครับเนี่ยคือด้านบนเนี่ยผ้าด้านบนก็จะซุดลงไปเนี่ย มันจะซุดลงไปนะครับซุดลงไปอันนี้ผมดึงขึ้นมาให้แล้วนะครับนะวิธีดึงนะครับวิธีดึงแจกเป็นวิทยาทานนะครับนะลอนสัน กับไดร์เป่าผม เท่านั้นนะครับถ้าดอกลำโพงซุดนะครับก็เรียกอาการลำโพงซุดอะซุดก็คือแบบมันห้อยท้องช้างไปข้างล่างเนี่ยมันห้อยคือมันไม่อยู่ center ตรงกลางเนี่ยคือ slider มันไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดอาการแบบเนี้ยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเปลี่ยนทั้ง slider เปลี่ยนทั้งผ้าคือลงใหม่หมดเลยเก็บตะโคงกับแม่เหล็กไว้ลงใหม่หมดเลยนะครับจบกว่าแต่ราคามันสูงลูกค้าจับต้องไม่ค่อยได้นะครับนะลูกค้าไม่ค่อยไหวผมก็ใช้วิธีบ้านๆของผมก็คือ โดยการสลายกาวสลายความแข็งของเขาก่อนก็คือง่ายๆเอาลอนสันถ้าทินเนอร์มันก็แรงไปเนาะผมใช้ลอนสันราดตรง spider นะครับราดให้ชุ่มเลยนะครับแล้วก็ราดขอบบนนะครับราดขอบบนนี้ให้ชุ่มเลยนะครับแล้วก็ดึงมันขึ้นมา ดึงจากที่มันหย่อนแบงล่างเนี่ยนี่มันหย่อนแบงล่างเงี้ยดึงมันขึ้นมาตอนดึงขึ้นมาเสร็จแล้วก็ค้ำไว้ ก็ผมใช้วิธีอย่างนี้ผมใช้คัตเตอร์จิกเข้าไป จิกตรงนี้ งัดขึ้นมาอย่างนี้ไว้ แล้วก็เอาหนังสติ๊กดึงหรือตุ้มถ่วงหนักตุ้มถ่วงไว้คือให้มันงัดขึ้นไว้ค้างเนี่ย ตอนมันค้างอยู่แบบนี้ใช่ไหมค้างนี้แล้วใช่ไหมเราก็เอาลมร้อนเนี่ยเป่า ก็คือ ไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าให้กาวมันแห้งไม่เป่าให้กาวแห้งเป่าให้ลอนสันเนี่ยระเหยออกให้หมดนะเป่าลอนสันเนี่ยให้เลยออกหมดเลยคือเป่าให้แห้งไปเลยด้านล่างก็เป่าให้แห้งไปเลยตอนเป่าแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอให้มันเย็นตอนมันเย็นปุ๊บเนี่ยก็คือจากที่มันโดนน้ำมันเนี่ยมันจะนิ่มใช่ไหมคือเนี่ยพวกขอบเนี่ยเขาจะเคลือบกาวมาขอบเนี่ยเขาจะเคลือบกาวมา spider ก็จะเขาจะเคลือบความแข็งมานะครับเคลือบความแข็งโดยใช้ความร้อนเคลือบมาใช้ความร้อนกับกาวคือวัตกรรมของเขาอะเขาทำมันแข็งมานะครับตอนมันเจอลอนสันเนี่ยมันจะนิ่ม นะตอนเอาลอนสันเข้าไปหรือน้ำมันเข้าไปเบนซินเนี่ยคือตอนโดนเข้าไปตรงส่วน spider กับขอบเนี่ยมันจะนิ่มตอนนิ่มก็คือคราวนี้ตอนดึงขึ้นมาตอนนิ่มคือทุกอย่างมันมีการให้ตัวละมันนิ่มละเราก็งัดขึ้นมาให้มันกลับ center ให้มัน center มันได้นะแล้วเราก็เอาความร้อนเนี่ยลนมันเพื่อให้ ตัวน้ำยาของเราจะเป็นทินเนอร์หรือลอนสันหรือจะเป็นเบนซินเนี่ยออกให้หมดแล้วให้ความร้อนเนี่ยไป อบให้เขาเรียกว่าอบให้คือที่เขาเคลือบเนี่ยแห้งกับสภาพเดิมนะครับตอนแห้งกับสภาพเดิมปุ๊บเนี่ยตอนเราปล่อยมันจะนิ่งแล้วมันจะอยู่เหมือนเดิมเลยคงที่เหมือนเดิมนะครับนะอันนี้คือวิทยาทานแจกให้นะครับนะพวกดอกลำโพงซุดต่างๆนะครับซุดก็คือ spider ซุดหน้าลำโพงซุดเนี่ยถ้าเราจะดึงกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนผ้าใหม่เนี่ยก็คือดึงขึ้นมาแล้วเอาลอนสันราดเลยตอนราดปุ๊บเนี่ยคือมันลอนสันพวกนี้มันจะไปกัดพวกน้ำยาให้ จากที่มันเซ็ตมาเรียบร้อยเนี่ยให้มันละลายก่อนตอนละลายเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราดึงขึ้นมาปุ๊บเราเอาลมร้อน ลนให้มันกลับสภาพเดิมคือลนให้มันกลับไปเป็นสถานะกาวเหมือนเดิมคือสถานะเซ็ตตัวแข็งเหมือนเดิมประมาณนั้นดีกว่านะก็ ผมก็ลนนะครับลนขอบบนให้แห้งลนขอบล่างแห้งตอนนี้กลับเหมือนเดิมได้ไหมเรียบเลยไหมไม่หย่อนตอนแรกมันหย่อนอย่างนี้หย่อนไปเยอะเหมือนกันตอนหย่อนเนี้ยมีผลกับเสียงอยู่แล้วนะครับเสียงมันไม่ได้นะครับเนี่ยผมดึงขึ้นมาตอนดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ลนมันแข็งตอนเนี้ยเห็นปะกลับเหมือนเดิมละตรงกลางเป๊ะนะครับนะไม่มีหย่อนนะครับหน้าก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับไม่มีหย่อนนะครับ นะอันนี้คือ วิทยาทานนะครับ <laughs> นะให้ความรู้สำหรับสายซ่อมลำโพงนะครับ อาจจะรู้แล้วก็ไม่ว่ากันใครยังไม่รู้ก็เอาไปเก็บไปใช้นะครับนะโอเคนะตอนนี้ผมต้อง เอาวอยใส่ก่อนนะครับวอยใส่แล้วก็ยึดกาวเรียบร้อยก่อนก็คงจะไม่มีคลิปต่อนะครับผมอธิบายเท่านี้พอนะครับนะดอกนี้โดนอาการมาหนักเหมือนกันนะครับแนะนำให้ใช้กาวถูกประเภทนะครับกาวซ่อมลำโพงมีขายตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับมีแน่นอนนะครับกาวซ่อมลำโพงเนี่ยมันจะมาเป็นคู่นะครับ A กับ B ผสมกันแล้วก็ผสมให้ได้ที่แล้วก็ลงเลยนะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับกาวยางเหมาะกับขอบกับคิ้วนะครับกับ spider ล่างนะครับนะ spider ล่างเนี่ย spider ขอบนอกเนี่ยเหมาะตรงนี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเจอดอกที่แรงๆอาจจะมีแหวนล็อกสไปเดอร์ไม่ให้มันหลุดนะครับนะเป็นระบบกาวยางนะครับส่วนตรงคอเนี่ย คอวอยเนี่ยกับหมวกเนี่ย เป็น epoxy นะครับ epoxy A กับ B นะครับใสๆนะครับที่ไม่มีเนื้อโลหะผสมนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้เป็น epoxy ใสๆเนี่ยที่ไม่มีเนื้อโลหะผสมนะครับได้หมดนะครับยานะครับยาพิเรน <laughs> เอากาวนี่กาวแท่งเนี่ยปืนกาวเนี่ยมาใช้นะครับเนี่ยเจอแล้วนะเอามาใช้แล้วก็พวกซีเมนต์เหล็กต่างๆอีพ็อกซี่ไอ้กาว10 ตันต่างๆก็อย่ามาใช้นะครับนะมันมีผลกระทบอยู่แล้วนะครับนะแกะยากด้วยนะครับถ้ายิ่งเป็นซีเมนต์เหล็กด้วยนะครับมันสามารถทำให้สะพาน2สะพานเนี่ยเชื่อมหากันแล้ว power เราเสียเลยนะครับนะ โอเคนะครับฝากกันไว้นะครับนะโอเคสวัสดีครับ